โอเค สวัสดีครับผม อันนี้เป็นแบตเตอรี่มือสองที่ผมขายนะครับ มันก็จะมีตัวเลขติดกันเยอะๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาอ่านค่าว่าตัวเลขแต่ละตัวคืออะไรนะครับ ก็อันดับแรกเลยตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ยี่ห้อลองขนาด 7.2 แอมป์นะครับ 12 โวลต์ 7.2 แอมป์ เป็นมือสองนะครับ ก่อนที่ผมจะเอามาขายเนี่ย ผมก็จะทำการวัดและทดสอบค่านะครับ ด้วยตัวนี้แบตเตอรี่ Analysis นะครับ ก็จะได้ผลออกมาเป็นตัวเลขดิจิตอลนะครับ และก็อีกอันนึงก็จะทดสอบด้วยตัวแบตเตอรี่ tester ตัวนี้เป็นแบบอนาล็อกนะครับ เป็น load tester ขนาด 100 แอมป์ ก็กระดาษแผ่นแรกนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยครับ แผ่นแรกทุกตัวเลย ตัวนี้ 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 ตัวนี้นะครับ ค่าที่เห็นตัวแรกนี้จะคือค่า CCA นะครับ ตัวนี้ เวลาผมได้แบตเตอรี่มานะผมยังไม่ทำการชาร์จใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมก็จะจับมาวัดก่อน แล้วก็แปะกระดาษแผ่นแรกนะครับ ก็จะมีค่า CCA ตัวนี้วัดได้ 90 นะครับ ก่อนที่จะทำการชาร์จนะฮะ แล้วก็ค่าความต้านทานภายในจะได้ที่ 32 จุดกว่าๆอย่างเงี้ยฮะ เท่าไหร่ไม่รู้ น่าจะ 24 32.24 นะครับ มิลลิโอห์ม แรงดันที่ได้จะอยู่ที่ 13.03 โวลต์นะฮะ อย่างแผ่นนี้เหมือนกัน แผ่นนี้ได้อยู่ที่ 110 นะครับ แล้วก็ความต้านทานภายในอยู่ที่ 26.30 นะฮะ อันนี้เป็นแรงดันของแบตเตอรี่ ก็ทุกตัวก็อ่านค่าตามนี้นะครับ อันนี้คือแผ่นแรกจะเหมือนกันหมดเลยเนี่ยนะฮะ แผ่นที่ 2 ก็คือแผ่นที่วัดค่าด้วยตัว แบตเตอรี่ load tester ตัวนี้นะครับ โวลต์ลอยก็คือ VO นะครับ วิธีอ่านนะครับ VO ก็คือโวลต์ลอยได้ 13 โวลต์นะครับ อันนี้เป็นแบบดิจิตอลมันก็จะมีเป็นจุดนะครับ อันนี้เป็นแบบอนาล็อก ผมก็จะตีเป็นกลมๆคือ 13 โวลต์นะฮะ แล้วก็พอผมกดโหลดเข้าไปปุ๊บ วัดค่าได้อยู่ที่ 8.9 โวลต์นะฮะ โหลดที่ผมกดไปตัวนี้ขนาด 100 แอมป์นะครับ ก็ 12 โวลต์ 100 แอมป์ก็น่าจะประมาณสัก 1,200 วัตต์ได้นะฮะ กดอยู่ประมาณสัก 3-4 วินะฮะ ถ้าเป็นแบตเตอรี่เสื่อมหรือแบตเตอรี่เสียเนี่ย ตัวแรงดันที่วัดได้มันจะตกลงถึงศูนย์เลยนะฮะ ตัวนี้ยังดีอยู่ ถือว่าดีอยู่นะครับ วัดได้ 8.9 โวลต์นะฮะ ก็ตัวอื่นๆก็อ่านค่าเหมือนกันนะครับ ก็จะมี VO เนี่ย อ่านแผ่นที่ 2 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้วัดได้ที่ 12 โวลต์นะครับ ก็คือโวลต์ลอยของมัน แล้วก็โวลต์โหลดวัดได้ 9 โวลต์ ตัวนี้แข็งขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะฮะ ตัวนี้วัดได้ 8.9 โวลต์ ตัวนี้วัดได้ 9.2 โวลต์นะฮะ ก็จะแข็งขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ต่อไปแผ่นที่ 3 นะครับ แผ่นที่ 3 ตัวนี้ก็คือว่า ผมเอาแบตเตอรี่ตัวนี้ไปชาร์จกับเครื่องชาร์จนะครับ เสร็จแล้วก็เอากลับมาวัด ผมชาร์จไว้ประมาณสัก 1 คืนน่าจะได้นะฮะ แล้วก็เอามาวัดค่าใหม่ ใช้ตัวนี้วัดเหมือนเดิมนะครับ Battery Analysis วัดและอ่านค่าใหม่ ค่าขึ้นมาได้ 100 นะครับ ตัวนี้ค่าขึ้นมาหน่อยนึงจากอันเดิมนะครับ 110 เป็น 115 นี่ก็คือพัฒนาการอย่างต่อเนื่องนะครับ แบตเตอรี่ดีนะครับ มันจะพัฒนาการอย่างนี้แหละ แล้วก็ตัวนี้จาก 95 เป็น 105 นะครับ ความต้านทานภายในก็ลดลงจากของเดิมอยู่ที่ 30 นะครับ ก็ได้อยู่ที่ 28 นะ ตัวนี้แผ่นที่ 3 ก็เหมือนกันนะฮะ จาก 110 ได้ 115 นะฮะ มันเวลาเอาไปชาร์จมา มันจะขึ้นได้ประมาณสัก 5 ถึง 10 CCA นี่แหละ อันนี้ถือว่าดีมากแล้วนะฮะสำหรับแบตเตอรี่ลูกเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ 12 โวลต์ แล้วก็ต่อไปเหมือนเดิมแผ่นที่ 4 แผ่นที่ 4 ก็จะวัดด้วยค่าไอ้ตัวนี้นะครับ load tester ตัวนี้โวลต์ลอยได้ที่ 13 โวลต์นะครับก็คือมันก็จะเป็นโวลต์ที่หลังจากที่เราชาร์จแล้วนะครับ 13.6 โวลต์ค่าหลังจากที่เรา test load ได้อยู่ 9 โวลต์นะครับ ก็ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งจากเดิมนะครับ หลังจากที่เราเอาไปชาร์จ น่าจะเป็นการกระตุ้นหรือฟื้นฟูให้มันแบตเตอรี่ดีขึ้นนะครับ ก็ได้อยู่ที่ 9 โวลต์ อันนี้ก็ได้ 9 โวลต์ 9 โวลต์ 9 โวลต์นะครับ และหลังจากนั้นผมเอาไปใส่แผ่นที่ 5 นะครับ แผ่นที่ 5 1 2 3 4 5 แผ่นที่ 5 นะครับ อันนี้เอาไปใส่กับ UPS นะครับ แล้วก็ test ด้วยหลอดไฟ หลอดไส้ขนาด 100 วัตต์นะครับ นี่ผม test ด้วยหลอดไส้ตัวนี้นะครับ 220 โวลต์ขนาด 100 วัตต์นะครับ ก็เสร็จแล้วก็จับเวลา มันสามารถจ่ายหลอด 100 วัตต์ต่อเนื่องได้ 14 นาทีสำหรับลูกนี้นะครับ ลูกนี้ได้ 13 นาที ลูกนี้ได้ 13 นาที ลูกนี้ได้เยอะหน่อย 15 นาที อันนี้คือผลการจับเวลาการจ่ายโหลดหลอด 100 วัตต์ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นผมก็ปล่อยมันชาร์จทิ้งไว้ทั้งคืนเลยนะครับ แล้วก็ตอนเช้ามาก็ปลดออกแล้วก็มาวัดค่า CCA อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็ได้ 100ความต้านทานภายในที่ 29.40 นะฮะ ก็ดูพัฒนาการว่า step แต่ละ step มันต้องดีขึ้นนะฮะ อย่างตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ หลังจากที่เอาไปวัดและจับเวลากับตัว UPS นะครับ ได้ 13 นาทีนะฮะ แล้วก็ปล่อยชาร์จทิ้งไว้ทั้งคืนนะครับ แล้วก็กลับมาวัดค่าใหม่ได้อยู่ที่ 120 นะครับ ค่าความต้านทานภายในอยู่ที่ 24.55 มิลลิโอห์มนะ ก็ถือว่าเป็นพัฒนาการที่ดีนะครับ จากที่เอามาแล้วก็ยังไม่ได้วัดยังไม่ได้ชาร์จเลยอ่ะอยู่ที่ 110 นะครับ แล้วก็หลังจากชาร์จแล้วได้ที่ 115 นะครับ แล้วก็หลังจากเอาไป test ทดสอบต่างๆ ก็ยังคงอยู่ที่ 120 นะครับ ดีขึ้นมาอยู่เรื่อยๆ แสดงว่าแบตตัวเนี้ยดีไม่มีปัญหานะฮะ ก็มั่นใจได้เวลาซื้อไปอ่ะทุกตัวนะครับ ผม test ให้ทุกตัว สามารถเอาไปใช้งานได้เลย เดี๋ยวผมจะลองวัดและทดสอบให้ดูนะครับ อย่างตัวนี้เป็นเครื่องวัด CCA แบบดิจิตอลนะครับ ก็จะ วัดค่าและทดสอบตัวค่า CCA แล้วก็ความต้านทานภายในของมันให้ดู ผมกดไปที่ Quick Test นะครับ ตั้งไปที่ 7 แบตเตอรี่ 7 แอมป์ แล้วก็กด Test สายตรงนี้ต้องแน่นนะครับ ถ้าไม่แน่นนี่ค่ามันจะออกมาเพี้ยนเหมือนกัน ตัวนี้ได้ 100 นี่นะครับ 100 CCA ตรงนี้ตามตรงนี้เลยที่ผมได้จดไว้นะฮะ แล้วก็ความต้านทานภายในอยู่ที่ 29.40 เนี่ยฮะ พอดีเป๊ะเลย ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ Analysis มันสามารถช่วยให้เรารู้สภาพภายในของแบตเตอรี่ได้แบบคร่าวๆนะครับ ทีนี้หลังจากวัดและทดสอบด้วยเครื่องมือดิจิตอลเสร็จ ต่อไปก็จะเป็นเครื่องมือทางด้านอนาล็อกบ้างนะครับ ตัวนี้ถ้าแบตเตอรี่ไม่ดีจริงนะครับ กดไปแล้วร่วงกันเห็นๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ test แล้วทดสอบดู อันนี้ผมขออนุญาตตั้งแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าสายตัวนี้มันสั้น บวกแดงใส่บวกดำใส่ลบนะครับ สังเกตดูค่าแรงดันนะครับ อันนี้ขนาดโวลต์ลอย โวลต์ลอยได้ที่ 13 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะกดเพื่อจำลองโหลดนะครับ ดูว่าเข็มมันจะตกไปที่เท่าไหร่นะครับ ของเดิมที่ผมจดไว้อยู่ที่ 9 นะครับ เข็มมันต้องอยู่ประมาณเลข 9 นะครับ กึ่งกลางระหว่าง 8 กับ 10 นี่นะฮะ จึ๊ก เนี่ยฮะ อันนี้8ถึง9ตอนนี้ถือว่าแบตดีพอปล่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเรา test ทดสอบโหลดนานกว่านี้นะครับ วงจรที่อยู่ข้างในอย่างเช่นพวกแผ่นธาตุอะไรต่างๆ มันจะเสื่อมนะครับ ก็ถ้าแบตเตอรี่เสียมันจะตกลงเลยนะครับ 8 6 5 4 3 2 1 จนเหลือ 0 นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้เป็นโหลดขนาด 100 แอมป์เทียบเท่ากับไดสตาร์ทรถยนต์นะครับตัวนี้ ทุกตัวผมจะทำการ test และทดสอบแบบนี้หมดนะครับ ทั้งแบบดิจิตอลตัวนี้นะครับ แล้วก็อนาล็อก เสร็จแล้วยังไม่พอเอาไปทดสอบจับเวลาด้วยการใช้งานจริงนะตัวนี้ แบตเตอรี่นี่ผมมีมาอยู่เรื่อยๆนะครับ ใครสนใจก็ทักแชททักไลน์ได้ ก็มีทั้งแบตเล็กแบตใหญ่ ก็แบตไม่ใหญ่มากนะฮะ แบตตั้งแต่ 7 แอมป์จนถึงประมาณสัก 20 กว่าแอมป์เนี่ยครับ ผมมีขายอยู่เรื่อยๆนะฮะ สนใจก็ทักแชททักไลน์ได้ ขอบคุณครับผม